สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับน้องออร่านะคะวันนี้ก็จะพาไปบำรุงต้นมัลเบอร์รี่นะคะหรือว่าต้นหม่อนค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะนี่นะคะก่อนที่เราจะไปทำสูตรบำรุงนะคะเราก็ต้องมาเด็ดใบออกก่อนนะคะเพื่อจะให้มีลูกดกผลดกนะคะแล้วเราก็ควรตัดยอดด้วยนะคะเขาจะได้แตกกิ่งขึ้นมาใหม่แล้วก็ให้ผลดกด้วยค่ะแต่ว่าต้นนี้เราตัดยอดไปแล้วนะคะเราก็จะเด็ดแค่ใบค่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นผงชูรสค่ะ แล้วก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ แล้วก็จะมีไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ ถ้าไม่มีสามารถใช้ไข่เป็ดได้ค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำซาวข้าวหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าสี่ลิตรค่ะวิธีทำนะคะเราก็จะตอกไข่ใส่ในถ้วยก่อนค่ะ เปลือกไข่อย่าเพิ่งทิ้งนะคะสามารถนำไปขยำแล้วไปโรยตรงโคนต้นค่ะจะช่วยบำรุงพืชนะคะ แล้วก็จะใส่ผงชูรสหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็นำไปเทใส่น้ำซาวข้าว แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็นำไปเทใส่น้ำเปล่าสี่ลิตรค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะช่วยบำรุงต้นมัลเบอร์รี่ให้ผลดก ผลโตต้นโตก็ควรใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ